กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง GuRu Time by TT อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมาพร้อมกับแสงสีที่จัดเต็มนะครับ ลงในเคสรุ่นใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับ จาก Thermaltake รุ่น View สองเจ็ดศูนย์ TG สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับ guideline การตกแต่งและการจัดไฟแบบ Two Tone ของรุ่น View สองเจ็ดศูนย์ บอกก่อนตรงนี้เลยนะครับว่าใครที่อยากดูรายละเอียดของเจ้าเคสตัวนี้แบบเนื้อเนื้อเน้นๆเนี่ยนะครับก็สามารถย้อนดูได้ในคลิปของพี่มนัสนะครับในช่วง Unblock นะครับพี่มนัสเนี่ยทำไว้ให้ละเอียดเรียบร้อยแล้ว เอาละครับมาเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับเซตนี้ผมจัดเป็นแบบชุดลมนะครับเน้นติดตั้งง่ายๆดูโล่งๆโปร่งสบายตา ด้วยความที่ว่าเจ้า View สองเจ็ดศูนย์เนี่ยนะครับเป็นเคสที่มีกระจกทั้งสองฝั่งเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างเนี่ยทำให้เรานะฮะสามารถมองเห็นฮาร์ดแวร์ภายในได้เกือบทุกมุมมองเลยดังนั้นการจัดแสงสีเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มความสวยงามของตัวเคสเราให้ได้มากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับพัดลมที่ผมเลือกใช้นะฮะก็จะเป็นเจ้าตัว Ring Cord นะครับซึ่งพัดลมตัวนี้เนี่ยผมคิดว่ามันจะแสดงแสงสีนะฮะได้ดีที่สุดของซีรีส์พัดลมต่างๆจากทาง Thermaltake โดยตัวผมเองเนี่ยจะติดตั้งไว้ทางด้านล่างนะฮะสามตัวแล้วก็ด้านบนอีกสามตัวนะครับโดยการติดตั้งเนี่ยผมก็จะเป็นการเป่าออกทั้งหมดเลยนะครับก็คือดึงลมจากตรงกลางเนี่ยให้กระจายออกทั้งด้านบนและด้านล่าง แต่ถ้าใครคิดว่าโอ้ยพัดลมหกตัวเนี่ยไม่น่าจะพอนะฉันอยากจะเต็มมากกว่านี้นะครับก็สามารถเพิ่มพัดลมเข้าไปได้อีกสามตัวนะครับโดยการติดตั้งเข้าไปทางด้านข้างของเคสสองตัวแล้วก็ทางด้านหลังช่อง Back ไอ โอ อีกหนึ่งตัว แต่สำหรับตัวผมเองเนี่ยผมคิดว่าหกตัวเนี่ยก็น่าจะเพียงพอแล้วแล้วก็ทำให้ตัวเคสของเราเนี่ยดูไม่อึดอัดหรือว่าดูแน่นจนเกินไป ตัวเคสนะฮะรองรับเมนบอร์ดได้เกือบทุกขนาดเลยนะครับอย่างตัวของผมเองตัวนี้ก็จะเป็นขนาด อี เอ ที เอ็กซ์ ซึ่งใหญ่กว่า เอ ที เอ็กซ์ นิดนึงนะครับแต่ก็ยังใส่เข้าไปได้แต่ถ้าใครนะครับใส่เมนบอร์ด อี เอ ที เอ็กซ์ แบบผมเนี่ยก็ต้องแนะนำว่าตรงเมนบอร์ดเนี่ยมันจะไปบังตรงช่องสายไฟนะครับเราก็ต้องหามุมมองสายไฟใหม่เอา หากเราดูจากภาพนะครับเราก็จะดูว่าแสงสีแค่นี้น่าจะพอนะแต่ว่าถ้าใครไม่พอนะครับเราสามารถเพิ่มแสงสีนะครับเข้าไปอีกได้นอกจากพัดลมแล้วก็ยังสามารถเพิ่มได้อีก สามถึงสี่ จุดนั่นก็คือเมนบอร์ดการ์ดจอแรมแล้วก็ซิงค์ ซี พี ยู แสงไฟของทั้งสี่จุดนี้นะครับก็จะช่วยเพิ่มมิติให้กับภายในเคสของเราอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็จะทำให้ตัวเคสเนี่ยดูลงตัวมากยิ่งขึ้นสำหรับโทนสีที่ผมเลือกใช้นะครับก็จะเป็นสีแบบ two-tone นะฮะโดยใช้สีส้มตัดกับสีม่วงซึ่งคู่สีนี้ก็เป็นที่นิยมนะฮะเห็นได้บ่อยมากๆแต่ว่าถ้าใครอยากลองจับคู่สีอื่นๆก็ลองปรับได้เลยนะฮะโดยการใช้ซอฟต์แวร์ ที ที อาร์ จี บี Plus สอง จุดศูนย์ นะฮะ สามารถปรับสีได้ตามต้องการเลย ยกเว้นตัวเมนบอร์ดกับการ์ดจอแล้วกันนะครับ ที่เราจะต้องหาซอฟต์แวร์ของแบรนด์นั้นๆมาเอง จะสังเกตเห็นนะครับว่าตัว sink ของผมเนี่ยมันไม่มีไฟนะครับ เพราะว่าเมนบอร์ดรุ่นนี้มันไม่รองรับเจ้า TUF Air ห้าหนึ่งศูนย์ แต่ว่าถ้าใครใช้เมนบอร์ดที่รองรับเจ้า TUF Air ห้าหนึ่งศูนย์ ที่ผมเคยทำรีวิวไว้นะ เปลี่ยนไฟเปลี่ยนเนี่ยก็สามารถจะเพิ่มมิติให้กับตรงกลางเคสเนี่ยได้มากขึ้นเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าผมจะไม่สามารถใส่เจ้า TUF Air ห้าหนึ่งศูนย์ ได้นะครับ แต่ว่าตัวเมนบอร์ดผมเนี่ยสามารถรองรับแรมได้ถึง แปด แถวนะ ก็สามารถชดเชยเรื่องของแสงไฟทางด้านหลังตัวเคสได้อยู่นะครับ สำหรับวิธีการจัดไฟแบบ two-tone เนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเคสรุ่นนี้เท่านั้นนะครับ สามารถใช้ได้กับเคสทุกรุ่นบนโลกนี้เลยนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะต้องหาตำแหน่งการวางพัดลมหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆในเคสเนี่ยให้มันลงตัว อันนี้ก็ขอแถมอีกนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับใครนะครับที่จะจัดเจ้าวิว สองเจ็ดศูนย์ ตัวนี้ไปลงระบบชุดน้ำเปิดก็มีข้อแนะนำมาให้นิดนึงนะครับว่าการเลือกใช้แทงน้ำนะฮะควรเลือกใช้แทงที่มีขนาดเล็กนะครับเพราะว่าพื้นที่ในการติดตั้งแทงนั้นน่ะค่อนข้างที่จะน้อยมากๆจะเห็นได้ว่ามันจะติดตรงช่วงของการ์ดจอที่มันล้นออกมาค่อนข้างมากทำให้เราไม่สามารถที่จะใส่แท้งใหญ่ๆเนี่ยเข้าไปได้แต่สำหรับใครที่จะเอาไปใส่ชุดน้ำ เอ ไอ โอ เนี่ยก็สบายใจได้เลยนะครับเพราะว่าเคสตัวนี้สามารถรองรับการติดตั้งได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเอาละฮะคลิปนี้นะฮะน่าจะเป็นการแนะนำนะครับบวกกับการป้ายยาไปพร้อมๆกันใครที่กำลังมองหาเคสสวยๆนะครับราคาย่อมเยาแบบนี้นะครับพลาดไม่ได้อย่างแน่นอนกับเจ้าวิว สองเจ็ดศูนย์ ที จี ตัวนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะลองไปปรับไฟเล่นนะฮะในเคสของตัวเองที่มีอยู่แล้วไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อใหม่ก็ได้แต่ว่าถ้าใครกำลังอยากจะเปลี่ยนเคสใหม่ก็ลองดูวิว สองเจ็ดศูนย์ ที จี ตัวนี้นะครับผมว่ามันดูเท่สวยแล้วก็ลงตัวมากๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่กับช่วง GuRu Time by TT สวัสดีครับผม